สวัสดีครับ สุขศึกษาและพลศึกษา by ครูมนตรีนะครับ วันนี้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นการเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้มีเนื้อหาใจความเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์ นะครับ ซึ่งในเนื้อหานี้จะมีใจความสำคัญอะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูลักษณะและการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียนนะครับ เด็กวัยเรียนคือเด็กที่อยู่ในช่วงอายุ 6-12 ปีนะครับ ซึ่งการเจริญเติบโตของเด็กวัยนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับ ก็คือช่วง 6-9 ปี และก็ช่วง 9-12 ปีนะครับ จะมีความแตกต่างกันแบบนี้นะครับ เด็กที่อายุ 9-12 ปีนะครับ ในลักษณะรูปร่างของเด็ก เด็กผู้ชาย และเด็กผู้หญิงนะครับ จะมีรูปร่างที่ไม่แตกต่างกันมากนัก นะครับ และก็ไม่แตกต่างกันเลย นะครับ ส่วนน้ำหนักและส่วนสูง เด็กผู้ชายจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้หญิง นะครับ นั่นหมายความว่า เด็กผู้ชายนะครับ จะมีลักษณะการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าเด็กผู้หญิงในช่วงวัย 6-9 ปี นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ต่อไปครับเด็กที่มีอายุ 9-12 ปีครับ ช่วงที่อายุ 9-12 ปี เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงจะมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ เด็กผู้ชายเริ่มมีกล้ามเนื้อแข็งแรงครับ กล้ามเนื้อจะเริ่มเด่นชัดขึ้นมา ส่วนเด็กผู้หญิงครับ เริ่มมีหน้าอกใหญ่ขึ้น เอวเล็กลงและสะโพกเริ่มผายออก เริ่มบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ นี่คือลักษณะรูปร่างของเด็กวัย 9-12 ปี ต่อไปครับน้ำหนักของเด็กวัย 9-12 ปีครับ เด็กผู้หญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้ชาย นั่นหมายความว่า 9-12 ปีนี้ เด็กผู้หญิงเริ่มที่จะโตเร็วกว่าเด็กผู้ชายแล้ว นะครับ นี่คือลักษณะการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียนครับ ต่อไปมาดูการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องรู้น้ำหนักและส่วนสูงของตัวเองก่อน นะครับ เมื่อนักเรียนรู้น้ำหนักและส่วนสูงของตัวเองได้มาจากอะไรครับ น้ำหนักและส่วนสูงได้มาจากการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนั่นแหละครับ ก็ตามคำที่พูดเลย นะครับ เมื่อเราได้น้ำหนักและส่วนสูงแล้วนะครับ เรานำมาเปรียบเทียบกับตารางที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่คือกราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตน้ำหนักและส่วนสูงของเพศชายอายุ 5-18 ปี นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ข้อมูลต่างๆนะครับจะมีตัวเลขอยู่ ทั้งด้านซ้าย นะครับทั้งด้านล่าง แล้วข้างในก็จะมีสีต่างๆที่แตกต่างกันออกไป นะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง หลังจากนี้นะครับมาดูหน้าตาของกราฟก่อนนะครับ นี่คือกราฟน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนะครับของเพศชายนะครับเพศหญิงก็มีหน้าตา เหมือนกันครับนี่ครับของเพศหญิงครับ ต่อไปครับนี่คือกราฟแสดง เกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตน้ำหนักตามเกณฑ์อายุและส่วนสูงตามเกณฑ์อายุของเพศชายครับ อายุ 5-18 ปี นะครับ อันนี้คือหน้าตาของเขานะครับ เพศหญิงก็เช่นกันครับเพศหญิงก็เช่นกันนะครับหน้าตาก็เป็น หน้าตาของตารางก็เป็นแบบเดียวกันเลย สำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะขอยกตัวอย่างน้ำหนัก และส่วนสูงของเพศชายนะครับส่วนวิธีการเปรียบเทียบตารางเหมือนกันนะครับของผู้หญิงก็เหมือนกันกับผู้ชายเลยนะครับผู้หญิงก็ ดูตัวอย่างที่คุณครูจะยกตัวอย่างต่อไปนี้นะครับแล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับ ตารางของเพศหญิงได้เลยนะครับในหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาหน้าที่ 14 15 16 17 นะครับ โอเคครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเรามาดู น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงของเพศชายกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับ เรา ดูส่วนสูงตามแนวนอนว่าอยู่ที่จุดใดครับเห็นแนวนอนไหมครับ เมื่อเราเห็นแนวนอนแล้วเราดูว่า เรามีส่วนสูงเท่าไหร่แล้วให้จุดเอาไว้ครับตามตัวอย่างนะครับเด็กชายคนนี้เขามีส่วนสูงอยู่ที่130เซนติเมตรคุณครูก็จะจุดไว้ตรง130เห็นไหมครับ ต่อไปครับ แล้วไล่ขึ้นตามแนวตั้งว่าตรงกับน้ำหนักที่อยู่จุดใดแล้วเรามาดูด้านข้างครับแนวตั้ง นะครับเด็กคนนี้ นะครับเด็กชายคนนี้มีน้ำหนักอยู่ที่35กิโลกรัมครับคุณครูก็จุดไว้ตรงที่35นะครับ แล้วคุณครูจะใช้การใช้ไม้บรรทัดลากเส้น ตรงด้านล่าง ตรงส่วนสูง130และตรงน้ำหนัก35ครับให้มาชนกันอยู่ที่ตรง กลางกราฟครับอย่างที่เห็นนะครับเห็นไหมครับ แล้วมาดูจุดตรงมุมครับมุมด้านสี่มุมสี่เหลี่ยมนะครับมุมสี่เหลี่ยมที่มาชนกันนะครับว่ามุมตรงนั้นตกที่สีไหนแล้วก็จึงมาอ่านว่า เด็กชายคนนี้นะครับ มีน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์อะไรในที่นี้นะครับคุณครูลากมาตก ตรงสี เขียวเข้มนะครับอ่านได้ว่าเด็กชายคนนี้ มีน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ท้วมครับ นะครับ นี่คือการอ่านค่าน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงง่ายๆครับ นะครับง่ายๆเราจะรู้ได้เลยว่าเราเป็นคนที่มีน้ำหนัก เป็นยังไงบ้างสมส่วนไหม หรือเราอ้วนไปหรือเราผอมไป นะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับเหมือนกันเลยนะครับนำน้ำหนักของตัวเองนะครับ กับส่วนสูงนะครับมาทำแบบที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เราก็จะได้ทราบว่า น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์อะไรนะครับ ต่อไปครับมาดูกราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตน้ำหนักตามเกณฑ์อายุและส่วนสูงตามเกณฑ์อายุของเพศชายอายุ 5-18 ปีครับในกราฟตรงนี้นะครับจะมีอยู่2ส่วนนะครับมีส่วนสูงตามเกณฑ์อายุและน้ำหนักตามเกณฑ์อายุนะครับอันดับแรกเรามาดูส่วนสูงตามเกณฑ์อายุก่อนครับ วิธีการอ่านค่านะครับเหมือนกันกับน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนะครับ อันดับแรกครับเรามาดูก่อนว่า อายุ ของเราเนี่ยเท่าไหร่ในตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะครับเด็กชายคนที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้อายุ9ปีคุณครูก็จะมาจุดตรงที่เลข9ครับ แล้วจะไปดูว่าเด็กคนนั้นเขาสูงเท่าไหร่เด็กคนนั้นสูงที่130เซนติเมตรครับคุณครูก็จะมาจุดตรงด้านข้างแนวตั้ง130เซนติเมตรแล้วก็ลากทั้ง2เส้นมาบรรจบกันเหมือนเดิมครับเหมือนกับกราฟที่1ที่คุณครูยกตัวอย่างนะครับแล้วก็อ่านค่าได้เลยว่าไปตกตรงสีไหน นะครับในที่นี้ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุของเด็กชายคนนี้มาตกตรงสีเขียว จางๆนะครับสีเขียวอ่อนนะก็บอกได้ว่าอ่านค่าได้ว่าส่วนสูงตามเกณฑ์อายุของเด็กชายคนนี้อยู่ในเกณฑ์สมส่วนครับ และต่อไปครับมาดูน้ำหนักตามเกณฑ์อายุครับ น้ำหนักตามเกณฑ์อายุของเด็กชายคนนี้อ่านค่าเหมือนกันอีกแล้วครับ มาดูอายุก่อนด้านล่างนะครับดูในแนวนอนอายุเท่าไรจุดเอาไว้พอจุดได้แล้วไปดูว่าน้ำหนักเท่าไรด้านข้างในแนวตั้งหนัก35ใช่ไหมโอเคจุดเอาไว้แล้วก็ลากทั้งสองเส้นมาชนกันครับแล้วก็อ่านค่าที่ ตรงสีที่ไปตกครับนี่คือการเปรียบเทียบน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ในเนื้อหาการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐานนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถดูวิดีโอซ้ำๆนะครับ ดูคลิปซ้ำๆเพื่อทำความเข้าใจ ให้ตนเองได้มากขึ้น นะครับ หลังจากนักเรียนทำความเข้าใจเรียบร้อยนะครับ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบในหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาในหน้าที่ 15 หน้าเดียวเท่านั้น นะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับในช่วงโรคระบาดแบบนี้นะครับ คุณครูขอฝาก 3 อย่างนะครับ1นะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำนะครับ และก็2นะครับล้างมือบ่อยๆนะครับ และ3นะครับเว้นระยะห่างให้เหมาะสม นะครับสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย